รถไฟมาแล้วครับท่านผู้ชม สบายดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็อยู่ที่ตลาดร่มหุบแม่กลองนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไฟนะครับ ตอนที่รถไฟจะเข้าสถานีนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 โมงครึ่งนะครับ รอบนี้นะครับ บอกเลยว่าชาวต่างชาติมายืนรอกันเต็มนะครับ ตอนนี้รถไฟก็กำลังจะเข้าสถานีนะครับ เจ้าหน้าที่กำลังจัดระเบียบอยู่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะเอาที่กั้นลงนะครับ นี่ เดี๋ยวรถไฟมานะครับ
โปรดทราบ อีกสักครู่จะมีขบวนรถไฟเข้ามาจอดเทียบชานชาลาผู้โดยสาร ผู้ค้าขาย นักท่องเที่ยว โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถไฟที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โปรดยืนห่างจากรางหลังเส้นสีแดง โปรดยืนห่างจากรางหลังเส้นสีแดง ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว โทร 1155
เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนที่รถไฟเข้าสถานีนะครับ บรรยากาศคึกคัก ชาวต่างชาติตื่นเต้นมากนะครับ ตอนที่รถไฟจะเข้าสถานีนะครับ โอ้ที่กั้นลงแล้วนะครับ มองไม่เห็นนะครับ คนยืนบังหมดนะครับ ดูชาวต่างชาติเยอะมาก ได้ยินเสียงรถไฟมาแล้วนะครับ ตอนนี้รถไฟน่าจะมาแล้วนะครับ ป้าเลี้ยวป้าทองจะไปยืนข้างหลังนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ คนเต็มเลย รถไฟมาแล้วนะครับ เห็นหัวรถไฟแล้ว รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้วครับ ท่านผู้ชม
ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา 15:30 น.ค่ะ ขบวนรถเที่ยวต่อไปจะออกจากสถานีในเวลา 15:30 น.ค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบ
สถานีรถไฟ
บนขบวนรถขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดลมหุบ
แทบแตกนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบงดใช้ห้องสุขาบนขบวนรถขณะรถจอดสถานีและขณะวิ่งผ่านตลาดลมหุบ ขอบคุณค่ะ
คนจะเยอะตอนช่วงที่รถไฟมานะครับ
拍照一下。
去那边拍照，拍完我们就走啊。对对对，在中间这里。小心要注意小心。
และคนก็จะพากันถ่ายรูปนะครับ ดูต่างชาติชอบมากนะครับ เวลาตอนรถไฟจอดนะครับ แล้วก็พากันถ่ายรูปนะครับ ไป ດຽວບ່າວທອງก็จะขึ้นไปรถไฟนะครับ ดูต่างชาติถ่ายรูป บางคนขึ้นไปบนหัวรถไฟก็มีนะครับ
ไม่ได้ มันล้ม
ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ ດຽວບ່າວທອງก็จะเดินทางกลับนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ຖ້າໃຜມັກຄລິບก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ບ່າວທອງເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປແດ່ເດີ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວທອງก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ